อาจารย์ดูเดี๋ยวคนประสบความสำเร็จในอดีตเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์เยอะแยะคนพวกนี้มันคนสอบได้ที่หนึ่งหรือเปล่า มันคือใครอ่ะ มันคือคนที่มีทักษะครบพร้อมใช่ไหมฮะ CBL คือ Creativity-based Learning ครับ มันเป็นรูปแบบการสอนแบบหนึ่ง รูปแบบการสอนแบบนี้จะทำให้เด็กที่ได้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์ แทนที่เราจะสอนเนี่ยเราจะทำโปรเจกต์นะครับ คือตามทฤษฎีเนี่ยมันมาจาก Project Based Learning บวกกับทฤษฎีทางด้านความคิดสร้างสรรค์นะครับ เพราะผมเห็นว่าปัญหาของบ้านเราก็คือ thinking skill ทักษะของการคิดของเด็กไทยเราน้อยครับ ก็เลยทำการวิจัยออกมาแล้วก็ออกมาได้กระบวนการนี้ กระบวนการของมันก็คือเอาเอาตัวปัญหามาตั้งเอาตัวปัญหาตั้งเสร็จแล้วก็ ก็ให้เด็กค้นคว้า เด็กค้นคว้าเสร็จก็มานำเสนอ มันก็คือคล้ายๆ problem based learning ก็คือ นะแล้วพอนำเสนอเสร็จเขาก็ให้คะแนนกัน นะแต่ว่าบริบทหรือ context ของมันเนี่ยมันมี เก้า ตัว อย่างเช่นเราจะไม่ตอบคำถามด้วยคำตอบ เราจะตอบคำถามด้วยคำถาม การประเมินผล <coughs> การสอบเราจะให้เขา Open Book หรือแม้กระทั่งเดินดูกัน เด็กจะไม่ลอกกันนะครับ ข้อสอบของเราจะให้คิดแทนที่จะข้อสอบที่ไปหาความแม่นยำ ข้อสอบเราจะหาความหลากหลายนะอันนี้ก็คือลักษณะของ CBL ครับ ลูกที่ผมเชื่อว่าผู้ปกครองหลายคนรักแล้วก็ต้องการเห็นการความสำเร็จในอนาคต เขาจะสำเร็จในอนาคตได้ เขาต้องเป็นรถยนต์ครบสี่ล้อ หนึ่งเขาต้องมีทักษะเรียนรู้ เขาจะเรียนรู้ได้ไงในเมื่อไปนั่งฟังสอนอย่างเดียว ไม่ใช่ห้องเรียนนะห้องสอน การเรียนรู้ต้องเกิดจากการเรียนไม่ใช่การนั่งฟังสอน อันที่สอง เขาต้องมีทักษะคิดจะคิดได้ไง ทุกคน สอนหมดบอกหมด เขาไม่ได้คิดหรอก เขาแค่ทำตาม ทักษะการทำงาน กิจกรรมก็ไม่ได้ทำ เด็กทำกิจกรรมจะเก่งเพราะว่าได้ทำงาน แต่ความจริงถ้าเปลี่ยนการสอนเป็นระบบโปรเจกต์เป็นระบบ CBL เด็กจะเก่ง ตัวสุดท้ายทักษะชีวิต ความรับผิดชอบ นะฮะความมุ่งมั่น สิ่งเหล่านี้เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐาน ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนวันนี้อันตรายครับ จริง ๆ แล้วการประเมินผลออกมาเนี่ยเราทำได้ตลอดเวลาเขาเรียกว่าเป็น continuous หรือการประเมินผล อย่างเช่นการประเมินผล collaboration skill ทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อนประเมินได้เลย ทักษะในการสื่อสารเพื่อนประเมินได้เลยครูไม่ต้องให้คะแนน ส่วนคะแนนวิชาก็เปิด Open Book นะแล้วก็ให้เขาค้นคว้าให้หา แล้วก็ให้คะแนนตามความน่าเชื่อถือ หมายความว่าเขารู้จักเอาข้อมูลมาใช้ให้เกิดประโยชน์ มีความน่าเชื่อถือมั่นใจก็ให้คะแนนไปตามนั้น เพราะฉะนั้นมันจะแบ่งเป็นส่วนๆ อย่าเอาทั้งหมดมารวมกันและรวมกันเป็นหนึ่งเดียวก็คือเกรดเฉลี่ย หรือว่ามาหารวมกันแล้วก็ออกมาเป็นเกรดตัวเดียวไม่ใช่ ต้องแยกส่วนเลยครับ แยกส่วนทักษะแต่ละตัว พร้อมกันทั้งประเมินเรื่องคุณลักษณะให้เขาด้วย
การคิดที่เขาเขาคิดแล้วไม่ผิดมันก็ดีใช่ไหม แต่การคิดไม่ผิดของเขาก็คือการคิดอย่างสร้างสรรค์ อ่าเขาตอบอะไรมาในโจทย์ตัวหนึ่งเนี่ยเด็กสามารถตอบได้ตั้งหลายหลายคำตอบ ในขณะเดียวกัน ครูก็จะต้องมาคอยคอยตะล่อมหรืออาจจะพูดโน้มน้าวหรือนำเหตุผลอะไรมาประกอบ ซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่มันก็เท่ากับ ไม่ถูกนั่งลงนั่งลง แต่วันนี้เด็กจะกล้า alert ตื่นตัว แล้วก็กระบวนการเรียนการสอนมันก็สามารถที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีส่วนร่วมกับการเรียนการสอนนั้น
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งใจจริงๆที่จะพัฒนาโรงเรียนในต่างจังหวัดโรงเรียนเทศบาลโรงเรียนอบจพวกนี้เนี่ยเด็กน้อยๆเนี่ยโอกาสที่จะทำได้เยอะมาก ไม่ใช่เรื่องเงิน นะฮะ เสียดายนะฮะแลกมาเอาแท็บเล็ตลงมาเสียตังค์เสียตังค์มากไม่มีไม่ได้มีประโยชน์คุ้มค่าเปลี่ยนจากแท็บเล็ตมาเสียดายตอนนี้มาพูดถึงเรื่องของห้องเรียนอะไร smart classroom มันเป็นเรื่องวัตถุ การศึกษานักปฏิรูปการศึกษาทั้งโลกเขาเปลี่ยนการศึกษาเขาเปลี่ยนที่การสอนและการประเมินผลไม่ใช่เปลี่ยนที่วัสดุอุปกรณ์และเทคโนโลยีนะครับเพราะนั้นคิดใหม่เอา Wi-Fi ลงให้เต็มที่ ที่เหลือราคาจะถูกลงและถูกลงอยากให้คนขี่จักรยานไม่ใช่ซื้อจักรยานแจกทำเลนจักรยานสวยๆนะฮะปลอดภัยจักรยานมาเองราคาถูกลงด้วยขอบคุณครับ